ดี เอฟ ซี แฟนคลับโตโต้สโนแยมสุขุสุขคนครับมือนี้อยู่ที่บ้านลุงพลป้าแตนครับบ้านกกอก ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับมือนี้ลุงพลเพิ่นไป กฐินครับไปกฐินอยู่อำเภออยู่ชัยภูมิครับยังบ่มาแต่ว่ามาถ่ายบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นเดินทางมาให้กำลังใจ นะครับ ให้กำลังใจลุงพล ป้าแตนนะครับมาจากหลายหมองหลายบอนนะครับ นี่
ปีนก็ยาก
มาแต่หลายมองหลายบอนมาแต่ซีเลอครับอันนี้
ปิดหน้าไว้ก่อน
ครับมามามาแต่ซีเลอครับ
มาตาบัวขาวจ้า
มาแต่บัวหาวบัวหาวเนาะครับโอ้มาแต่บัวขาว
ไปธุระทางสกลผ่านมาค่ะ
อ๋อ
จ้า
บอผู้ไทยเนาะครับอยู่ทางบ้านลำใหญ่เราใหญ่บ่ซานาโกบ่ครับ
มาแต่บรรษัทนาโก อยู่อยู่เขาวงนี่ละ
อ๋อมาแต่ซานาโกนะครับอืม
จ้า มาพอเดียวไปธุระมาสี่สาวนี่ละ
อ๋อซี่สาวนะครับ
จ้า
โอ้มาแต่สกล
ค่ะ
แม่ค่ะที่คุณแม่ค่ะ
เอ้ย อันลุงพลมีอยู่ฝากเฮอกำลังใจลุงพลเนี่ย
โอ้ยจงทำความดีไปเรื่อยๆนะคุณลุงนะ
ค่ะ
นี
เป็นกำลังใจ่ให้นะคะ
ให้กำลังใจนะคะ
นี่ครับย่างผู้หนึ่งครับเฮ้อฝากเฮอกำลังเจอเจอลุงพลนะครับเพิ่นมีอยู่
ค่ะ ลุงพลนะคุณลุงพลน่ะเป็นคนดี
ให้เต็มร้อย
ลุงพลน่ะเอ็ดบุญเอ็ดทานก็เธอได้บุญหลา
อื
ยๆเฮอล้ำเฮอโลยค่ะ
ม โอ้ยแข่งบันฟ้ากล้าบ้านดังเย็นพุ่นแหละเนาะ
แม่น
โอ้ย
คนดีก็คือคนดีเนาะ
เนาะครับ
ค่ะ
โอ้มาแต่บ้านนากูพุ่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ครับ
บ้านโพนสว่าง
โพนสว่างก็มีบ่ครับ
คนสว่างสอง
จ้าโพนสว่าง
โอ้โพนสว่างก็มี
คนในเขา
สว่างบุญกฐิน
จ้า
วงผู้
ได้มื้อนี้
ครับโอ้ผู้เลือมาจากโพนสว่างครับ
หนึ่งค่ะ สองคนนี่ละ
โอ้ โพนสว่างเนาะครับ
อันนี้เขาว่องโดยตรง
อันนี้มาจากนาโกอันนี้มาจากเขาวง
เขาวงโดยตรงเขาวงเนาะโอ้ค่อยก็เป็นหลานที่บ้านโพนสว่าง
แน่เหอ
แน่
ครับ อันเมะค่อยนะลูกสาวเพิ่นน่ะถือลอตเตอรี่
เออดี
ถือลอตเตอรี่ยี่สิบสี่ล้าน
เหอ
เฮ้ยยังละยังละฟังยังละฟังยังละฟังว่า
งวดนี้บอก งวดนี้บอก
ผ่านมาแล้ว
นี่มันค่อยละทื่อ
<laughs> โอ้เป็นแล้วแล้วบรรยากาศบ้านกกอกเคยมาอยู่ป่ะครับ
ไม่ค่อยมาค่ะ ครั้งแรกค่ะ
ไม่เคย ครั้งแรกเนาะ
ค่ะ ครั้งแรกบรรยากาศดีเนาะ
อ๋อค่อยน่ะมาตั้งแต่เพิ่นยังไม่ได้เทิร์น
ค่ะ
จนโอ้ต่อเติมเอามาเนาะครับ
บรรยากาศ
เอาเจ้าพันมาแต่
ติดตาม
สุดยอดเลย
ที่เลิศ
ติดตามลุงพลตลอดค่ะลิ
สุดยอด ค่อยน่ะคนหลายมอง คนหลายถี เว้าผู้ไทยก็ได้เว้าลาวก็ได้เว้าญ้อนครก็ได้ครับ
<laughs>
เอาผู้ไทยหรือว่ากระ
เว้านครก็ได้เว้า สกลก็ได้ครับ
เออ
สกลกับนครกับเว้าบ่คือกันปานใดครับ
บ้านเกิดว่าบ้านเลือกค่ะ
บ้านเกิดบ่ครับ
หลายปีไปเลยเลย
ค่ะ
บ้านเกิดเกิดอยู่บ้านกุตะไกครับ
เอ้า คนหลายบ้านเพิงตอนนี้
<laughs> เกิดบ้านกุตะไกใหญ่สารคามครับทำงานนครพนมแล้วก็
อ่า อ๋อค่ะ
ย้ายไปอยู่เมืองสุรินทร์ครับตอนนี้
โอ้
ครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศเฮิร์นลุงพลย่ามมื้อแลงครับมาพบมาพอ
คุ้มกระดอ
เอฟ ซี จากอำเภอเขาวงครับพี่น้องนี่
แล้วเราเห็นสิเลยบัดนี้นะเฮาเบิ่งสิเลย
ค่ะ
เฮาเบิ่งสองโตโต้สโนแย้มครับ
ค่ะ โอ้โตโต้สโนแยมบ่
ครับโตโต้โสนแย้มนะครับอ่าครับ
อ๋อ ค่ะ
ฝากสองโตโต้สโนแย้มนำเด้อครับนี่
คะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โตโต้สโนแย้มครับ ต้องโตโต้สโนแย้มเท่านั้นครับ นี่
YouTube YouTube
YouTube ครับ YouTube ครับ YouTube โตโต้สโนแย้ม
นี่เฮาก็ได้ออน YouTube แล้วเนาะบัดนี้
นี่แหละครับ ละอัพเลยเมื่อมือแรกนี่ก็ละอัพโหลดเลย
อ่าโอ้ยยานเห็นผู้เจ้าอยู่โทษ
นะครับ เฮ้ย <laughs> ครับ เอฟ ซี ทั่วโลกครับ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับ
เจ้าเด้อยู่โทษ
หาวขอบคุณครับ ขอบคุณ เอ้ยเอ้ยแม่แม่นะครับ จากอำเภอเขาวงมาให้กำลังใจลุงพลครับ ครับขอเธอมีความสุขหลายๆครับ กดติดตามช่องโตโต้สโนแย้มด้วยครับ สวัสดีครับ